เปียกปอนอยู่กลางสนาม ครูที่ต้องเดินนำก็เช่นเดียวกันเครื่องดนตรีวงโยธวาทิต นี่ฮะ และทำให้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นต้นว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเปิดคลิป
ขณะที่ครูกับกู้ภัยกำลังช่วยกันปฐมพยาบาลเด็กๆอะค่ะเพราะน้องๆทั้งลูกเสือทั้งเนตรนารีเป็นลมนะคะ
อืม เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาที่สนามศุภชลาศัย มีการจัดกิจกรรม วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี มีนักเรียนมาร่วมพิธีจำนวนมากทั้งลูกเสือทั้งเนตรนารี เจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศเลย ก็ปรากฏว่ามีประเด็น ในช่วงพิธีเนี่ยฝนตกหนัก แต่นักเรียนยังต้องเดินสวนสนาม กระทั่งสามารถแปลอักษรได้ครบถ้วน
ค่ะ
เปียกปอนอยู่กลางสนาม ครูที่ต้องเดินนำก็เช่นเดียวกันเครื่องดนตรีวงโยธวาทิต นี่ฮะ และทำให้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นต้นว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเปิดคลิป
ขณะที่ครูกับกู้ภัยกำลังช่วยกันปฐมพยาบาลเด็กๆอะค่ะเพราะน้องๆทั้งลูกเสือทั้งเนตรนารีเป็นลมนะคะ
อืม อ่าเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยภาพเหล่านี้นี่แหละ เพจร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยเขาบอกว่าสองทุ่มห้านาที รับแจ้งเหตุลูกเสือกับเนตรนารีเดินสวนสนาม เบื้องต้นเด็กหลายรายป่วยหน้ามืดเป็นลมไม่มีแรงอ่อนเพลียอาหารเป็นพิษ หน่วยพยาบาลเข้ามาดูแลให้เด็กมีอาการดีขึ้นที่สนามศุภชลาศัย หลายเพจดังก็โพสต์เต็มไปหมดเลยเนี่ยน้องไบรท์ ตั้งคำถาม ว่าทำไม ถึงให้มีการสวนสนามกลางฝน